ฮิมครับสุดยอดครับเฮโมฮิม ไปสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวให้ดีขึ้น ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายดีขึ้น
ค่ะ
คนถ้าได้กินเฮโมฮิมเนี่ยคนที่เพลีย แรงหรือเดินไม่ค่อยไหวเนี่ยถ้าได้ทานตัวนี้ จะมีความสดชื่น นะครับ เนี่ย ผลของการ ทานเฮโมฮิมเนี่ย มันจะมีผลภายใน7วันถึง15วันถ้าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับตัวนี้ภูมิคุ้มกันทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเกิดจากระบบเลือด
อืม
ถ้าคนเราอ่ะเขาบอกว่าถ้าเลือดดีเนี่ยจะไม่มีโรค ถ้าเลือดไม่ดีเนี่ยมันจะมี1 2 3ตามมาเพราะนั้นเฮโมฮิมเนี่ยสรรพคุณของเขาเนี่ยสุดยอดคือ สร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวสร้างภูมิคุ้มกันในระบบเม็ดเลือดขาวก็จะไปทำลายไอเซลล์ต่างๆที่มันไม่ดีแหละหรือโรคต่างๆที่มันไม่ดีในร่างกายแหละ จะทำให้เราอ่ะดีขึ้น และกลับมาเซลล์ต่างๆที่เราใช้ไปมากเนี่ยเหมือนท่านสสเนี่ยเขตกรุงเทพเนี่ย แก่แล้วเนี่ยท่านทานเฮโมฮิมนะครับ ต่อไปเซลล์ของท่านดูท่านเนี่ย นะมีคนบอกว่าท่านอาจารย์เดชเนี่ยเป็นยังไง หมดลมหายใจเปล่าแต่ทุกคนเขาไม่รู้นะครับที่อยู่ได้นี่อาจารย์เทพ อาจารย์เดชวงเทพเนี่ยสุดยอดครับเนี่ยตัวอย่างครับเนี่ยคือเฮโมฮิมตอนนี้สุขภาพเป็นหน้าตาเนี่ยดูนะหน้าตาแดง
อา
อายุ84 ปีผมอายุ68ปีนะครับ แต่สามารถออกกำลังกายได้สบายๆเพราะอยู่ได้เพราะเฮโมฮิมผมนี่เป็นโรคต่อมลูกหมากนะครับ
อ
ต่อมลูกหืมากโต
ม
รักษาหมอมาเนี่ย5 ปีเกือบ6 ปีแต่ไม่หายกินยาตลอดพอมาเจอตัวเนี้ยผมกินแค่3 เดือนเนี่ยมันมีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยระบบการขับถ่ายเยี่ยวเนี่ยนะระบบเยี่ยวเนี่ยดีขึ้นมากเมื่อก่อนนี่นอนนี่ 5-6 ครั้งตลอดจนเพลียคือมันนอนดึกแล้วก็มันไม่ได้พักผ่อนแต่ตอนนี้ดีขึ้น ครับ7 วัน 15 วันรู้เลยครับว่าเราต้องทานด้วยตัวเองครับถึงจะรู้
อืม
นะครับคนที่ทานแล้วต้องลองแล้วจะรู้ครับว่ามันเป็น
ทานวันละกี่ซองคะ
ถ้าเราเป็นหนักเนี่ยอย่างผมเนี่ย3 ซองต่อวัน เช้ากลางวันเย็นนะครับเช้ากลางวันเย็นแต่ถ้าคนที่ไม่หนักเนี่ย กินเช้ากับเย็นก่อนนอนครับ
อือฮึ
แต่ถ้าคนที่ไม่มีอะไรเลยในตัวเองเนี่ยให้กินวันละซองครับ ดีมากครับตัวนี้ดีมากอันนี้โดยตัวผมนะผมไม่ได้โฆษณาอะไรแต่ว่ามันดีจริงๆครับเราเป็น สายบุญดีกว่านะครับ
สายบุญ
คนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินคนที่เป็น โรคภูมิแพ้เนี่ยโรคพุ่มพวงเนี่ยดีมากเลยครับ โรคเลือดจางนี่นะครับตัวนี้นะครับลองไปอ่านดู
อา
search ข้อมูลดูมันเป็นของ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับนี่ของเกาหลีครับนี่
อืม
เนี่ยสุดยอดครับนี่สุดยอดมากครับ ครับรับรองครับฮีโร่เลยครับเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะครับตัวนี้ครับครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ผมได้แชร์ได้สิ่งดีๆนะครับไม่ได้มาขายนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนสุขภาพดีลองดูครับ กล่องไม่เท่าไหร่นะครับแต่เดือนหนึ่งอ่ะเราทิ้งว่าถือว่าซื้อกินนะครับดีกว่าไปกินเหล้านะครับขอบคุณมากครับ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ